วันนี้ท่านใดที่สนใจเข้าร่วมธุรกิจกับภาคภูมิ สามารถสมัครสมาชิกได้แล้วด้วย 3 ขั้นตอนง่ายๆ ผ่านเว็บไซต์ ขั้นตอนที่ 1 ผู้แนะนำส่งลิงก์สมัครสมาชิกให้แก่ผู้ที่ต้องการสมัคร ผู้แนะนำเข้าสู่ระบบ กรอก Username และ Password จากนั้นให้เลือกเมนู ข้อมูลส่วนตัว ไปที่ลิงก์แนะนำภายนอก Private Invite Link คลิกปุ่ม Copy Text เพื่อส่งลิงก์ให้ผู้ที่ต้องการสมัคร หรือนำไปโพสต์เพื่อเชิญชวนสำหรับผู้ที่สนใจ โดยผู้เข้าสมัครผ่านลิงก์นี้จะเป็นทีมเดียวกับผู้ส่งลิงก์โดยอัตโนมัติ ขั้นตอนที่ 2 กรอกข้อมูลในการสมัครนักธุรกิจอิสระ ผู้สมัครทำการกรอกข้อมูลส่วนตัว โดยกำหนดให้ช่องที่มีดอกจันสีแดง บังคับต้องกรอกข้อมูล หากไม่กรอกข้อมูลจะไม่สามารถบันทึกข้อมูลได้ ส่วนที่ 1 กรอกข้อมูลส่วนตัว ประเทศ ประเภทสมาชิก ให้เลือกบุคคลทั่วไป เลขที่บัตรประชาชน 13 หลัก ชื่อทางธุรกิจ ให้ท่านใส่ชื่อจริงของท่าน รหัส ระบบจะขึ้นอัตโนมัติเป็นเลข 4 ตัวท้ายของบัตรประชาชน เลือกเพศ วันเดือนปีเกิด ชื่อจริง นามสกุล ส่วนนี้ท่านไม่จำเป็นต้องกรอกข้อมูล เว้นเสียแต่ว่าท่านมีคู่สมรส หรือพี่น้องที่ต้องการใช้รหัสเดียวกับท่าน ส่วนที่ 2 ที่อยู่ สำหรับคนต่างชาติให้ท่านกรอกข้อมูลที่อยู่ในช่องนี้ ที่อยู่ตามหน้าบัตร บ้านเลขที่ จังหวัด เขตหรืออำเภอ แขวงหรือตำบล รหัสไปรษณีย์จะปรากฏขึ้นเมื่อท่านเลือกเขตหรืออำเภอ เบอร์โทรศัพท์มือถือ อีเมล ในส่วนของที่อยู่จัดส่งพัสดุ หากท่านใช้ที่อยู่เดียวกับที่อยู่ตามหน้าบัตร ให้ท่านเลือกช่องที่อยู่เดียวกับที่อยู่ตามหน้าบัตร หากไม่ใช่ให้ท่านกรอกข้อมูลที่อยู่จัดส่ง ส่วนที่ 3 ช่องทางการเงิน ธนาคารที่ท่านใช้รับผลประโยชน์ ชื่อบัญชีจะปรากฏขึ้นหลังจากท่านกรอกข้อมูล ชื่อและนามสกุล เลขที่บัญชี ในหัวข้อแนบเอกสารบัตร ให้ทำการคลิกปุ่ม Browse เพื่อทำการแนบไฟล์ภาพบัตรประชาชนของผู้สมัคร ตรวจสอบข้อมูลอีกครั้งก่อนทำการคลิกปุ่มยืนยันข้อมูลการสมัคร ขั้นตอนที่ 3 ยืนยันระบบ รับรหัสสมาชิก และรหัสผ่าน ในหน้าต่างนี้ให้ท่านคลิกปุ่มส่งข้อมูลการสมัคร ท่านจะได้รับแจ้งรหัสสมาชิก และรหัสผ่าน ที่สามารถดำเนินการทางธุรกิจกับเราได้